กำลังเป็นที่จับตามองพร้อมถูกยกให้เป็นหนุ่มฮอตอย่างมากขณะนี้สำหรับเอม ภูมิภัทร ถาวรศิริที่ถูกยกให้เป็นเจ้าพ่อโรงหนังเพราะเนื่องจากมีผลงานภาพยนตร์ให้แฟนๆได้เห็นอยู่บ่อยครั้งซึ่งแต่ละเรื่องหนุ่มเอมก็ติดแผกแตกจนทำให้แฟนคลับอินตามกับบทบาทที่เจ้าตัวได้รับซึ่งล่าสุดในงานบวงสรวงภาพยนตร์ไทยระทึกขวัญเรื่อง Delivery Man Delivery Man หนุ่มเอมก็ได้ขอบคุณแฟนคลับพร้อมกับยอมรับว่ากดดันเรื่องการแสดงอยู่อยากพัฒนาและพยายามทำผลงานทุกชิ้นให้ออกมาดีที่สุดหนุ่มเอมเผยว่า สำหรับคำที่ว่าเจ้าพ่อโรงหนังโรงภาพยนตร์จริงๆผมทำงานน้อยชิ้นนะแต่ละปีบางครั้งมันดันมา on air ช่วงเวลาเดียวกันเฉยๆก็เลยดูเหมือนติดๆกันซึ่งปกติถ้าไม่มีอะไรทำก็อยู่บ้านไม่ได้รู้สึกว่าออกกองทุกวันขนาดนั้นถามว่าเราเลือกงานจากอะไรเลือกมองบทแบบไหนเราไม่รู้หรอกว่าเราอยากได้อะไรคือมันก็มีตัวละครหรือบทที่เราอยากเล่นมันเป็นอุดมคติและความคาดหวังเวลาเจอตัวละครหรือโปรเจกต์ที่มันใช่มันจะรู้สึกว่ามันอยากทำโดยที่เราไม่ได้จินตนาการก่อนว่าจะมีสิ่งนี้ส่วนหลายคนบอกว่าเราเหมือนพี่อนันดาในยุคที่เขาดังๆมีคนชื่นชอบผลงานของเราผมว่าเหมือนแค่ด้านความหล่อมากกว่าก็ขอบคุณมากๆคือผมพยายามทำทุกงานให้มันดีแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเรื่องการแสดงของผมมันไม่เคยง่ายกดดันมากๆก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ดันเป็นอาชีพที่ไม่ได้ขึ้นกับตัวเราขนาดนั้นบางครั้งเราก็ทำได้ดีไม่เท่าความคาดหวังของตัวเองก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับเรื่อง Delivery Man Delivery Man ก็อาจจะต้องลดน้ำหนักผอมกว่านี้ พ่ออีกหน่อยน่าจะมีเวลาอีกสัก1 เดือนซึ่งมันก็มีซีนแก้ผ้านิดหน่อยต้องไปวิ่งหัวเราะสำหรับการเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครถามว่ามันติดกลับมาใช้ในชีวิตไหมไม่เลยครับผมไม่เคยอยู่กับตัวละครตอนกลับบ้านเราจะแยกว่านี่คืองานและนี่คือชีวิตส่วนตัวเราไม่ได้อยากอยู่ในตัวละครนี้กลับบ้านมาก็ต้องมาเป็นตัวละครนี้ผมอยู่อย่างนั้นไม่ได้ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องการจมดิ่งเราอยากมีชีวิตส่วนตัวเวลาคัดเราก็เป็นตัวเอง เราอยากเป็นตัวละครแค่ตอนทำงานเท่านั้น ส่วนตัวรู้สึกอยากจะลองไปเล่นละครดูบ้างที่ผ่านมาผมทำละครเวทีอยู่บ้างเนื่องจากเป็นสารที่ชอบพอเป็นการแสดงไม่ว่าจะรูปแบบไหนมันโอเคหมดเลยไม่ว่าจะเป็นละครช่องละครเวทีละครใบ้หรือว่าหนังภาพยนตร์มันเป็นการแสดงแล้วก็สนใจไปหมดก็ทางผู้ใหญ่ติดต่อเข้ามาบ้างแต่ผมก็อาจจะยังไม่เจอโอกาสที่เหมาะสมในการกระโจนเข้าไปทำบางอย่างแต่ผมพยายามทำละครเวทีปีละครั้งก็รู้สึกว่าเป็นศาสตร์ที่ happy มากละครเวทีคือเราเล่นไปแล้วมีผู้ชมอยู่ข้างหน้ามันสดมัน happy ครับส่วนสาวๆหลายคนที่ยกให้ผมเป็นหนุ่มฮอตเพราะเสน่ห์การแสดงจึงทำให้คนอยากรู้จักผมก็ขอบคุณมากๆครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองฮอตคือผมไม่ได้เล่น TikTok จะชอบมีเพื่อนมาบอกว่าเจอเราตาม feed บน TikTok บ่อยมากก็ถือว่าโชคดีที่ผมไม่ได้รับรู้ในสิ่งนั้นก็เคยคิดที่อยากจะเล่น TikTok นะ สำหรับกิจกรรมของสมาคมนักแสดงคือมีทั้งปีครับสามารถติดตามข่าวสารได้ทางโซเชียลซึ่งถ้ามีอะไรผมก็จะรีบอัปเดตแต่ว่าตอนนี้ก็ยังประชุมกันอยู่ยังมีหลายๆสิ่งที่เตรียมตัวทำในปีนี้ประมาณ345อย่างฝากติดตามกันด้วยน่าตื่นเต้นทุกอันและส่วนหนึ่งที่สมาคมอยากให้เกิดขึ้นก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจให้มันถูกต้องเกี่ยวกับอาชีพของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันยาวๆนอกจากเรื่องการยกระดับคุณภาพการแสดงผมรู้สึกว่าอาชีพนักแสดงจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่ต้องเผชิญหลายอย่างมากๆผมไม่ค่อยเห็นนักแสดงที่ทำแค่การแสดงอย่างเดียวและอยู่ได้ถ้าคำว่าวิชาชีพมันหมายถึงการทำสิ่งนี้แล้วเลี้ยงชีพได้นักแสดงหรือว่าคนทำหนังก็อาจจะไม่เคยเป็นอาชีพก็ได้เรายังต้องมีจ็อบเสริม3 10 40 จ็อบคือเราอยากทำให้นักแสดงเป็นอาชีพหนึ่งที่เราสามารถหาเลี้ยงชีพอนักแสดงได้โดยสมบูรณ์ส่วนเรื่องความกดดันที่ได้รับตำแหน่งคือผมว่าการมีตำแหน่งมันเป็นแค่การทำให้จดทะเบียนสมาคมไอดอลใครจะอยู่และเป็นอะไรไม่สำคัญแต่ว่ามันเป็นเหตุผลในเชิงเอกสารมากกว่าสุดท้ายทุกคนก็ทำงานด้วยกันทุกคนก็ทำหลายตำแหน่งซึ่งบทบาทของผมจริงๆก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นกรรมการคือทุกสิ่งมันมาจากไอเดียของทุกคนไม่ได้มีบทบาทอะไรที่มันชัดเจนมาก